สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับช่องบัสทักแอดเพชรบุรีครับ วันนี้ครับเรามาอยู่ที่ isuzu อึ้งวันไต่สาขาทะยางนะครับ เรามี นัดกับทางศูนย์นะครับมาดูรถกัน ซึ่งทางศูนย์เนี่ยได้จัดรถมานำเสนอนะครับ พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษ โปรพิเศษจริงๆนะเว้ยก็คือแบบตัวเนี้ยดาวถูกเลยครับตัวเนี้ย ตัวนี้คือ isuzu FR 210 Max Torque นะครับ ตัวเนี้ยคือเป็นรุ่นที่ใช้ต่อ รถดำครับต่อกระบะดำ หรือว่าจะใช้ งานที่สำหรับต้องการแรงบิดเยอะก็ได้ เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นรุ่น Max Torque เฟืองท้ายเขาเนี่ยเฟืองท้ายเขาจะให้มาราวๆ7443 ซึ่งเฟืองท้ายเขาให้มาแบบค่อนข้างช้าพอสมควรเลยนะครับ ช้ามาก นะครับ เป็นยางผ้าใบเขาให้ยางผ้าใบมาเลย คือแบบสเปคเนี่ยพร้อมต่อกระบะ แล้วก็พร้อมวิ่งดินเลย วิ่งดินก็ได้ลูกรังก็ได้หินก็ได้ ในบ่อหินก็ดีนะในบ่อหินนะ บ่อดินแบบลึกๆนะครับ ก็ น่าใช้ไปอย่างมาก Max Torque นะครับ Max Torque เนี่ยดาว 39,000แล้วก็ผ่อน 26,000 ต่อเดือนนะครับ ผ่อน 26,000 ต่อเดือน สามารถที่จะ ยังไงอะ ขับฟรี 90 วัน นี่คือเป็นโปรพิเศษที่เขาให้มา 90 วัน แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือเป็นรถช่วงยาวเลย คันนี้เป็นรถแม่ค้าแถบเพชรบุรีเนี่ยครับ แถวหนองกระจก คันนี้ก็วิ่งอยู่เพชรบุรีชลบุรีนะครับ เป็น FR 210 ตัวกระบะ5 เมตร 6 เฟืองก็จะไวๆหน่อย เฟือง5เราเฟือง9กว่า ตอนนี้คือ ดาว 260,000 ผ่อน 27,000 72 งวดนะครับ 72 งวดนะครับ ตัวนี้ ขับฟรี 90 วัน พอดีครับ รถพี่ชัดกีตาร์มาพอดีเลย ปกติจะเห็นแกใน ช่อง YouTube นะครับ พี่แกก็ขับ isuzu FR 210 เหมือนกันเลย
แล้วก็
กระจังหน้าตัวใหม่ด้วย
ไม่ตาเพื่อนที่นี่นะ เพื่อน ไอ้คนตัวนี้ตัวนี้
พี่แกวิ่งรับจ้างทั่วไปนะครับพี่ชัด กระบะยาวมากโหกี่เมตรเนี่ยโคตรยาวอะยาวจริงๆนะครับ รถพี่เขาเนี่ยคือเป็นกระบะแผงข้างอลูมิเนียมนะครับ แผงอลูมิเนียมพื้นสแตนเลส แล้วก็รอบข้างเนี่ยเป็น หุ้มเลสรอบคันเลย ของ เงารอบคันครับ ท่อไอเสียออกข้างหรืออย่างสวย สวยจริงๆ ดูข้างหน้านะครับ กันชนยืดนะครับยืด ยืดแล้วก็ยืดใหม่ กระจังหน้าตัวใหม่แก้มชุบนะครับใบปัดลายซากุระ ขากระจกเลสนะครับกระจกชุบ แล้วก็อันนี้ขากระจกเลสกระจกชุบ กันศาสตร์ชุบหมวกแล้วก็ขอบข้างหมวกเป็นงานสแตนเลสนะครับ งานเลส ตอกลาย ส่วนชายล่างก็จะเป็นชายล่างชุบนะครับแล้วก็ คิ้วล่างก็เป็น ยิงน็อต แล้วก็ ตัวบันไดล่างครับบันไดล่าง ข้างล่างก็จะเป็น ที่กันราวกั้นข้างก็เป็นราวสแตนเลสนะครับท่อตัว S ของช่างติ๊กเฮดเดอร์ หม้อพักช่างติ๊กนะครับ
ติดต่อวันชัย
ไป ข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะมีทับทิมแล้วก็ไฟท้ายตอนนี้แบบก็แบบ ไฟไทยเลยครับ มาดูคันนี้กันอีกรอบนะครับ สนใจออกรถisuzuนะครับก็สามารถทักไปในเพจนี้ได้เลยนะครับเพจนี้นี่ทักมาเลยครับเพจนี้เลย แม็กทอล์กสวยๆงามๆสภาพนี้คือแบบพร้อมต่อกระบะเลยครับพร้อมต่อกระบะวิ่งเลย ดูครับ เครื่อง isuzu 6HK1 ครับ isuzu 6HK1 เกียร์6เกียร์ครับ ยางผ้าใบครับ ยางผ้าใบให้มา7เส้นยางอะไหล่1เส้น ระบบเบรก Air Over Hydraulic นะครับเป็นเบรกน้ำนะครับ
ที่ไหนคนเรียกครับ
อันนี้จ่ายค่าบัตรเองหรือว่ามี
เบรกน้ำเบรกทิฟฟี่ก็เรียกได้ครับ Maxtouqe โลโก้ชัดเจน สวัสดีพี่ชักกีตาร์ด้วยนะครับ ติดตาม
อันนี้ช่องยูทูบเหรอ
ใช่ครับช่อง YouTube
ฝากช่องหน่อยนะครับ
ได้เลยครับ
ช่องชัดกีตาร์ Truck Thailand นะครับ
Facebook ชื่ออะไรครับ Facebook
Facebook ชัดน้องกีตาร์ครับ
พวก อันนี้คือของพี่เลยใช่ไหมครับคันนี้
ครับผมอันนี้ของผมครับ
อันนี้คือวิ่งอะไรอยู่ครับ
วิ่งรับจ้างทั่วไปครับ
อาร์ตทำไงอาร์ตจับยักษ์
พี่อาร์ตน่าจะยังนะ น่ายัง อันนี้คือวิ่งรับจ้างทั่วไปใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วปกติตัวนี้ ค่าน้ำมันจะกินน้ำมันอยู่ที่เรากี่โลลิตรเคยคำนวณไหมครับประมาณ
ผมเคยวิ่ง เติมเต็มถังนะ
ครับ
วิ่งได้ประมาณ700โล700กว่าโล
700 โล
ถัง100 ลิตรนะ
100 ลิตรเหรอครับ
ประมาณ700กิโล700กว่าโล
ก็เฉลี่ยเรา7
ก็กรุงเทพ ไปถึงสุราษฎร์ยังไม่หมด
โห
ยังเหลือขีดนึง
ผมประหยัดมาก ก็เฉลี่ยเรา7 โลลิตรได้ไหมพี่ประมาณ
ผมเฉลี่ยไม่แบบไม่รู้ว่าอันนี้
อ๋อ
แต่ว่าเติมจากกรุงเทพเติมถังก็ถึงนู่นอ่ะสุราษฎร์
100 ลิตร
ถ้าใส่ของหนักก็ ไฟโชว์พอดีไปถึงนู่น ไฟโชว์
ประหยัดมาก โห ตัวนี้
วิ่งอยู่ประมาณ90 100ประมาณนี้
อ๋อครับเร็วว่า ไม่
ก็ให้รถมันลอยตัวถ้าต่ำกว่า80อ่ะมันถ้าใส่ของหนักอ่ะ มันจะ
มันจะไม่
ไม่
ได้รอบ
รอบ
ขอบคุณพี่ด้วยนะครับ
ครับผม
ฝากอีกรอบครับช่องอะไรนะครับ
ช่องชัดกีตาร์ครับ
โอเคครับ
ชัดกีตาร์ Truck Thailand นะครับไปกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
แจ๋วโอเคครับผมจัดให้ครับ โอเคครับ สนใจนะครับสนใจ ออกรุ่นนี้ครับหรือว่าออกวิ่งงานแบบนี้ ดาว 260,000 260,000แล้วเงียบแล้วก็ผ่อน 27,000 ต่อเดือนนะครับส่วนรถดินนี่ ดาว 39,000นะครับ ดาวออกรถแค่ 39,000แล้วก็ผ่อนแค่ 26,000 ต่อเดือนนะครับคือพร้อมต่อกระบะพร้อมวิ่งอะไรเลย สุดจัด โอเคครับผม ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อในเพจ ลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับ inbox นี้เลย เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ